ลดราคากันด่วนๆ ที่ช่องรถมือสอง Channel ครับ isuzu D-MAX สองจุดห้า Hi-Lander Smart Cab ปี สองพันสิบสอง จัดไปในราคาที่ต้องร้องว้าวเลยนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดไม่บวก VAT นะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มตามเครดิตลูกค้ากันเลยทีเดียว ได้สีดำนะครับล้อแม็กยกสูงสวยๆ มาให้แล้วนะครับ สภาพภายนอก เก้าสิบบวกๆเลยนะครับ ภายในก็สวยงามนะฮะผม คันนี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ กับราคาสุดเร้าใจ กล้องมองหลังมีมาให้นะครับ เบาะสวยๆ งามๆเดิมๆ จากโรงงาน ใครสนใจคันนี้ทักมาด่วนครับ กับราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ จองผ่านร้าน สามพัน บาทเท่านั้น นัดหมายรับรถนะครับ อย่ารอช้ากับรถดีๆ ในช่วงเทศกาลแบบนี้จัดไปครับ ศูนย์แปดแปดห้าแปดสี่ห้าสามเจ็ดห้า นะครับ ศูนย์แปดแปด ห้าแปดสี่ ห้าสามเจ็ดห้า